กูหมับเข้าให้ มาไหม จะมาไหม มาไหม มาไหม กุสามโก้ เอาอีกแล้วกูสามโก้ไอ้ห่าเฮียลืมไหมครับ ไม่มี
นั่นแหละบอกไปหาจุดกันป่ะ
เออ จุดไม้ครับยังไม่มีเลย
เออ
นั่นตอนแรกว่าจะมาบอกพี่แฟรงค์ว่าให้ไปโถมหาจุดกันนะ
เฮียเออลืมเลยเนี่ย ตลาดโลกขายแพงปะวะ
ห้าร้อยพันหนึ่ง
ห้าร้อย ห้าร้อยมันใช้เท่าไหร่นะ
เยอะอยู่นะพี่
มันใช้สี่สิบ
เยอะนะเอาไปซื้อจุดเดียวอีก
ใช้สามสิบ
ไปซื้อจุดดีกว่าพี่
เออตามซื้อจุดเดียว
เออ รับ ประกาศเลย
เขียว
รับ รับซื้อเดี๋ยวพี่จ่าย น่าจะไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง หมื่นสองหมื่นแล้วมั้ง
ใช่ใช่พี่
เออเอาสองหมื่นอะ
เออ เอาเลย ประกาศเลย รับซื้อจุดไหมครับ จะได้ไปทำไง
เริ่มไม่ใช่ละ
นายกมันปั่นปะวะ
มันก็ไม่แน่ เฮ้ยเท่าไหร่ เออ จุดไหนวะ นั่งวนแล้วนะ ก็ไม่เจออะ มีหรือเปล่าอุ้ย
เออเอ้ย
ไม้ไหล
เอ้ย เอ้ย ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เงียบกริบ
นี่ตุดจัดไม้วิชั่นนี่ว่ะ
ใช่ ผมเลยพาพี่มาหา
เชี่ย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นให้กูเลย
ไม่เงียบจัดเลย
ตัวเดียวดูเข้าใหม่ด้วยนะครับ
ตรงไหนวะเนี่ย
มา เรามาหาจุดไม้ครับนะปวดหัวหลายวันละ
โอ้ย ตรงไหนต่ออะ
อืม โอ้ย ปวดหัวไว้สัตว์เอ้
คนขายก็ไม่มีเฮีย
ย หกหนึ่งเก้าแปด โอ้ย
ไม่หมดแล้วอ่ะพี่โอ้ย ไม่น่ามีอ่ะ อันนี้มันเป็นเขา โอ้
เฮ้ยใจเย็น
แต่
อืมนี่ นี่เปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าอย่าเอียงชิบหายจบข่าวเข็นไม่ได้ด้วย
ใช่เหรอ
เออถ้าเอียงข้างอ่ะ นี่ไง
เฮ้ยรถใครอ่ะ chopper ใครวะ
ไหนวะ
ใครไม่รู้เมื่อกี้ เนี่ยเสียงรถ chopper
ตัดไม้ปะวะน่ะ ฮัลโหล เฮ้ยเสียงอยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆเลย
ตามตามตาม
รถเรา
ไหนวะเฮีย
chopper ใครวะ อุ้ยนี่ไง
ใช่เหรอ
ใช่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 
เย็ดแค่ไอ้เฮีย จดจดจด
อืม
เป็นไงล่ะไอ้ศาสตร์ถ้าไม่คว่ำนี้จบเลยเนี่ย
บอกแล้วผมดีเยโต
สวยมีที่ตัดด้วยกู
เอา
ตัดเลยกูตัดเลย
ผมไม่มี
ให้แมวให้แมวมาฝากแมวซื้อใส่รถมา เพราะไงมันต้องมารับเราอยู่แล้ว
โทษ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 ครับ
ไม่เป็นไรฮะ
โอ้ย
มามาตัดไม้เหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่เพิ่งเจอกี้เลย
เอ้าเหรอครับ
ใช่
ดีแล้วที่ตำรวจไม่ค่อยสนใจเรื่องไม้อ่ะ
ใช่ ใช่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 ไอ้จุดนี้
อืมพอพอดีรถสองร้อยโลมันคว่ำอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วมันมีคนขับ
เอา
chopper ไปทางนู้นไง
เอาให้ผมชนให้ไหม
เออได้ครับ
ไหนรถอยู่ไหนอะครับ
เอ่อตรงนี้ตรงนี้ข้างล่างเลย
ฟังเพลงดีกว่า
เนี่ยครับหนึ่งข้างล่างนู้น อุ้ย อ่ะ คุณ
นายเรียกหมอยังครับ
อ่ะไม่มีหมอฮะ
โอ้โหบันเทิงเลยไอ้เลน
<laughs> ไม่เป็นไร
อุ้มอุ้มเขาไปหาเพื่อนข้างบนหน่อย
ได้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 
หรือคุณคุณตกมานี่ใช่ป่ะคนเมื่อกี้นี่
อะไรนะฮะใช่ครับ
โอ้โหเรียบร้อย ไปไปเอาเอาไปขึ้นข้างบน
ทำ
เลนขึ้น
ทำไปท่าไหนนะ
ผมไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้
ไอ้ขี่รถเขาขึ้นไปข้างบนด้วยเลนขี่รถเขาขึ้นไปเลย ขี่รถไปที่ตัดไม้อุ้ยโทษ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 กูว่าตายคนดูตรงแล้ว
โอ้
มาสำรวจไม้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเจอเมื่อกี้เลยตัดเลย
เดี๋ยว อ๋อ เจอเจอแล้วตัดเลยเหรอ
ใช่
อืม
ไม่ได้ตั้งใจวิ่งขึ้นไปแล้วถ้ารถไม่คว่ำก็ยังไม่เจอก็น่าจะไปที่อื่นละ คว่ำแล้วพอดีได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เลยลองวิ่งตามไปเอ้าเฮียเจอ ทิ้งผม
วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วถ้าจะทิ้งผมไว้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวน้องมา
อ๋อโอเคฮะ
<laughs>
เออแล้วเจอที่จุด
ไป
process ไหมอะครับ
ไปไปตีกัน
ไอ้เหี้ยแล้วสักแต่พูด
ตีตู้อะพี่
ใช่ของครบละ
เนี่ยจะตีแค่ตู้เดียวอ่ะเดี๋ยวก็หานู่นหานี่
อยู่ที่ว่าจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองไอ้เหี้ยเห็นเขาพูดกัน
นี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเกิดด้วยนะ
ขาด
ว่าไม่ได้สักที
ขาดอะไรมั่งอะ
ครบหมดละ
ปูนผมมีอีกสิบ
นะโมพุทธายะ สัตว์นวง กูหมับเข้าให้ มาไหม จะมาไหม มาไหม มาไหม กูสามโก้ เอาอีกแล้วกูสามโก้เย้เฮ้ย มับ ก็มาดิครับ
ตียังพี่
ติดละ
ได้ไหมอ่ะ
กูถึงว่าทำไมคนเขาบอกตีสามสี่ทียังไม่ติด
โอ้
ก็มาดิครับ ก็มาดิไอสัตว์ เก็บของไว้ เก็บของไว้
สรุปคือติด
ใช่
ปล่อยร่างกายให้ตายในกองไฟ ไม่มีทางที่จะได้หายใจ กูแบกลิดชีวิตมึงเอาไว้ก็มากราบส้นตีนเดี๋ยวกูจะปล่อยไป เย่เย่